ค่ะวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาผัดวุ้นเส้นนะเพื่อนๆผัดวุ้นเส้นนะคะผัดวุ้นเส้นเขาเรียกว่าวันนี้ผัดวุ้นเส้น กะหล่ำนะคะแล้วก็ ผักขึ้นช่าย เมนูนี้ยังไม่เคยทำนะคะเดี๋ยวจะลองทำดูก็จะมีหมู นะคะมีหมูมีกระเทียมมีพริกนะคะแล้วก็จะมีซอสปรุงรสตราภูเขาทองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะผัดวุ้นเส้นนะคะ ค่ะตอนนี้กระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆ ใส่หมูลงไปผัด ใส่หมูลงไปนะคะเพื่อนๆ อ้ายเป็นอะไรวันนี้ ใส่หมูลงไปผัด อ่าหมุนติ้วเลย หมุนติ้วเลย ใส่พริกนะคะเพื่อนๆ ผัดให้หอมก่อนนะคะวันนี้เราจะผัด วุ้นเส้น วันนี้เราจะผัดวุ้นเส้นกะหล่ำแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะเพื่อนๆสามอย่าง ใส่ตะกี้ใส่ซอสปรุงรสไปนะคะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงนะคะสีน่าทานนะคะเพื่อนๆเร่งไฟนิดนึง สีน่าทานละ เดี๋ยวเราจะใส่ กะหล่ำปีลงไปก่อนเพื่อนๆใส่กะหล่ำปีลงไปก่อน เดี๋ยวจะดูว่า รสชาติวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะยังไม่เคยทำเลยเพื่อนๆ รสชาติวันนี้จะเป็นยังไง อืมใส่กะหล่ำปีลงไปแล้ว ค่ะตอนนี้ใส่กะหล่ำปีลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไปเราก็จะใส่ผักขึ้นช่ายลงไป ปีนี้เราบอกตรงว่าเรากินผักจนชุ่มฉ่ำหัวใจเลยเพื่อนๆ ผักเราปลูกเองนะคะเพื่อนๆ ผักปลูกเองเป็นผักปลอดสารพิษบ้านเรานะคะ กินเราก็มีความรู้สึกมีความสุขเนาะเราไม่ได้กินยาฆ่าแมลง ไม่ได้กิน สารตกค้างลงไปนะคะเป็นผักบ้านเราทั้งนั้นเลยเพื่อนๆนี่ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปแล้วเพื่อนๆ จะดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะวันนี้ จะเป็นผัดอะไรเนาะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะเราค่อยใส่ วุ้นเส้นลงไปนะคะเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ตอนนี้เราใส่กะหล่ำกับกับผักขึ้นช่ายไปแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรา ใส่วุ้นเส้นลงไปเพื่อนๆสุดท้ายละนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไป โอ้ สุดท้ายใส่วุ้นเส้นนะคะเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยนะคะสุดท้ายใส่วุ้นเส้นไป แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรส นะคะซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมนะเพื่อนๆ แค่นี้แหละเพื่อนๆใช้ได้ละ น่าทานมากๆค่ะ